เรา ตอนเช้าเขาอะไรนะตักอาหารเสร็จแล้วเราก็ไปฟัง หลวงพ่อ ให้พร เขาเรียกอะไรสนทนาธรรม นะคะเหมือนสอนเรานะคะ ก็เสร็จแล้วเราจะไป ทานข้าวค่ะไปฉันเนาะ เราฉันมื้อเดียวนะคะคือ ช่วงสายๆแค่มื้อเดียวแล้วตอนเย็นตอนเที่ยงเราไม่ทานนะคะ เราทำกิจตอนบ่าย 3 โมงนะคะเราจะมีเวลาทำกิจ เขาเรียกปฏิบัตินะคะตอนเช้า ตี 5:30 เอ้ย ตี 4สวดมนต์ทำวัดเช้า ถึงตี 5:30นะคะตี 4ถึงตี 5:30คือทำวัดเช้าแล้วเราก็จะ ทำกิจตอนเช้าก็คือจะ ปัดกวาดบริเวณวัด นะคะแบ่งหน้าที่กัน ส่วนคนที่ทำกับข้าวเสริมเพื่อที่จะถวายพระก็มีนะคะแล้วก็คนที่กวาดบริเวณเตรียมบริเวณก็มีนะคะ ก็จะช่วยกันหลายคนเนาะ ที่กัลยาณมิตรที่มาด้วยกันนะคะรวมทั้งแม่ชีที่อยู่ที่วัดด้วยนะคะแล้วก็จะ ฉัน อาหารในช่วงประมาณ 9:30 นนะคะ ไม่เกิน 10 โมงเราจะฉันแค่มื้อเดียวนะคะ พอฉันเสร็จ จาก 10 โมง 11 โมง ถึงเที่ยง บ่ายโมงบ่ายสอง นี่นะคะก็เป็นปล่อยให้เราทำกิจ ปล่อยให้เราทำกิจทำตอนเช้านะคะทำอาหาร ที่จะถวายพระเสร็จเราจะฉันตอน 9 โมงถึงเที่ยงนะคะไม่เกินนี้ แล้ว พอเที่ยงถึงบ่ายโมง ก็จะเป็นช่วงที่เราพักผ่อนทำกิจส่วนตัวนะคะ บ่ายโมงถึงบ่ายโมงบ่ายสอง ภาวนาสวดมนต์ทำสมาธิภาวนานะคะ เพื่อที่จะเสริม บุญบารมีของเรานะคะ อันนี้เรา เหมือนเราเคยทำมาแล้วเราปฏิบัติมาแล้วเราก็ปฏิบัติเองนะคะ เราไม่ได้เข้าเป็นคอร์ส เราไม่ได้เข้าคอร์สนะคะ อันนี้เรามาตาม จิต พอช่วงที่เราภาวนาเองนะคะ ก็จะมีพระ สอนแล้วก็มีแม่ชีสอน นะ พอเสร็จจากกิจ ช่วงบ่ายโมงครึ่งนะคะบ่ายสอง บ่ายสองเนี่ยเราจะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะใครที่แบบว่า พูดภาษา เราเนาะก็คือ ใครที่จะซักผ้า ชุดที่เราใส่นี่แหละค่ะหรือทำกิจส่วนตัวเนาะ ก็ทำในช่วงเวลานั้นคือเราจะแบ่งจัดสรรเวลานะคะพอบ่ายสาม ถึงประมาณ4 โมงเราก็จะมาทำกิจอีกครั้งหนึ่งคือทำความสะอาด ลานวัดนะคะก็จะ วนไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีทำความสะอาดห้องน้ำ กวาดลานวัด นะคะกวาดศาลากวาดโบสถ์นะคะ ปัดกวาดเช็ดถูไปทุกวันนะคะที่เราใช้ ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ เราก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆ ทำทุกวันทุกวันมันก็จะวนไปอยู่อย่างเงี้ยเนาะ พอถึง4 โมงเย็นนะคะเราก็ จะทำความสะอาด คืออาบน้ำเตรียมตัวเพื่อที่จะสวดมนต์ทำวัดเย็นในช่วง1 ทุ่มจนถึง5 ทุ่มนะคะก็จะมีพระ นะคะมีพระแล้วก็มีแม่ชี พาปฏิบัตินะคะแล้วก็ มีสนทนาธรรมในช่วงเย็นคือ สอนธรรมะสนทนาธรรมอะไรอย่างเงี้ยคือทุกๆครั้งที่ พระแล้วก็แม่ชีท่านพาปฏิบัติท่านก็จะฝึกเรา สอนเราแบบนี้ตลอดนะคะ อย่างอันเนี้ยที่เรามาเนี่ยเราไม่ได้เข้าคอร์สเราไม่ได้มาเป็นคอร์สนะคะเรามาแบบ เรามีจิตศรัทธาเราก็มาพระเราก็มา เสริมบุญสร้างบารมี นะคะมาปฏิบัติตาม แล้วแต่ว่าเราว่างช่วงไหนนะคะ3 วัน 7 วัน 9 วัน 10 วันหรือแล้วแต่นะคะขอให้ย่างกายเข้ามา เราจะอยู่ในวัดป่านะคะ ฉันมื้อเดียว แล้วก็ทำกิจทำเองนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างเราเคยไปเข้าคอร์สเนาะ อย่างเราไปเข้าคอร์สนะคะ ก็จะมีบอกเป็นช่วงเวลา อันนั้นจะมีแม่ชีมีพระ คือทำกิจตลอดนะคะ สำหรับใครที่เคยไปเข้าคอร์สก็อาจจะรู้เนาะ แต่อันนี้เราทำเอง เราฝึกเองนะคะ แต่ว่าจะมีพระแล้วก็มีแม่ชีคอยให้คำแนะนำเราอยู่ เหมือนเราฝึกมาเรื่อยๆ ฝึกมาตลอด เราก็จะรู้กิจของเราว่าเราต้องทำอะไรในช่วงเวลาไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดห้องน้ำกันต่อนะคะ แต่วันนี้ทำตรงนี้ก็มี8 ห้องนะคะ ด้านหลังด้วย ส่วน กัลยาณมิตรอื่นๆก็ไปกวาดลานไปถูโบสถ์ถูศาลานะคะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ผลัดเปลี่ยนกันนะคะ เป็นการ ชำระ ล้างสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ ตาม สิ่งที่เราเชื่อเนาะ อย่างที่เราแบบว่าหนักจะได้เป็นเบา หรือไม่มีก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ก็ อันนี้เราทำความสะอาดขัดล้างห้องน้ำนะคะ เราจะอยู่ที่นี่ แล้วแต่ว่าช่วงเวลาที่เราว่างนะคะ เราว่างช่วงไหนเราก็มา แล้วแต่วัน 3 วัน 7 วัน หรือวัน 2 วันก็ได้ นะคะ ก็ สำหรับ ที่เรามาในครั้งนี้นะคะ FC เราจะบอกว่า เราก็ได้ทั้งทุนทั้งกำไรจากการ จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเรานะคะ ก็ได้ นำมา ถวาย เหมือนค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ซื้ออาหาร นะคะ มาประกอบถวายพระ ด้วยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้มาวางที่ส่วนกลางนะคะ ได้ให้กัลยาณมิตรหรือญาติโยมที่มาที่วัดนะคะ ได้ ชง ดื่ม นะคะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลกันนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนเข้ามานะคะ คุณ FC นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ สนับสนุนผลิตภัณฑ์เราเข้ามาได้ให้เรามีวันนี้นะคะ ก็เป็นบุญเป็นกุศล ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะคะ ขอให้บุญกุศลที่เราได้ทำได้ปฏิบัติใน ครั้งนี้นะคะ รักษาคุ้มครองทุกท่านนะคะ ที่ เรารู้จักและไม่รู้จักก็ดีรวมทั้งกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ สำหรับเราก็จะอยู่ไป หลายวัน อยู่นะคะ ช่วงนี้ ก็ดูไปเรื่อยๆว่าเราจะอยู่ได้ถึงวันไหนนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก FC นะคะ เข้ามากดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ เราไม่ได้หายไปไหนนะคะ ช่วงนี้เรามา ทำบุญนะคะ ขัดเกลา ร่างกายจิตใจสิ่งไม่ดีเสริมสร้างบุญสร้างบารมีของเรานะคะ ทุกคนก็ ให้บุญกุศลที่เราได้ทำนะคะ แผ่ไปทั่ว อธิบายไม่ถูกอะค่ะ FC ให้แผ่ไปทั่ว ทั่วโลกเลยนะคะ ให้คุ้มครองดูแล FC ทุกท่านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะขอลาท่าน เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ